ไปแต่ว่ายกให้เอานี่หนูเอา
มีลูกมีหลานออกมาจกมา
เอาซันลูกมามานั่งเห็นมานั่งเห็น
เนี่ย
เอามาพี่เอาซันแล้ว จะได้ซันด้วย
ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะ เบิกทรัพย์นาคีภาพพ่อแม่พี่น้องติดตาม ปู่วัดสระมณีเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มีคนมาจับเสี่ยงโชคจับไข่นะคะมื้อนี้ก็มาพ่อน้องมาอยู่เนาะค่ะจะมาเอาโชคเอาลาภให้พ่อแม่พี่น้องกับคุณตาคุณยายเพิ่นได้มากราบสักการะปู่วัดสระมณีปู่โคตรนะคะกะขึ้นชื่อนะคะ บนย่ามใดได้ย่ามนั่นนะคะสำหรับศาลปู่โคตรเมื่อนี้เบิกทรัพย์กับมาแก้บนพร้อมนะคะมาตามแนวทางพร้อมนะคะ คลิปนี้เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์น้ำได้เด้อค่ะ แนวทางมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สอบจังตามบ่มากกับพานเด้อค่ะ
สี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ย
สี่ห้า
พอแล้วไปไปพอแล้วพอแล้วมามาอันนี้นี่นี่มาสั้นนี่มาสั้นนี่มา
สี่ห้า กำลังกำลังมวน
โอ้โหสี่ห้านะครับผม
กำลังมวนเออ
อันนี้โน้โน้
รอบแรกจับได้สองห้าใช่ไหมครับแม่
หาสอง
ห้าสอง
หาสองแล้วก็ไม่มันมีอย่างอีก
รอบสองสี่ห้าบ่
สี่ห้า
แม่อยู่บ้านนี่บ่แม่
บัวจ้าที่ไทยบ้าน
โอ้มาจากชัยวานนะคะ
อ่า
ครับผม
โอ้
โน้นี่มาสั้นนี่ด้วยนี่มานี่นี่มาสั้นนี่ด้วย
เบิ่งยีหลาจับไหเพิ่นมักจับไห
มา
ตัวไหนลูกยกมาหน่อย อันนั้นไม่ใช่เพิ่นว่า
โน่โน่ โน่โน่
อืม มาบ่แม่นอีกต่างหาก
โน่ละ
โอ้ว่าติโอ้เว้าภาษาอังกฤษได้คุณตัวนี้
เนาะเอาไว้เรื่องเอาไว้
ได้ตัวไหนนะ
เอา
เอาสูกน้ำเด็กหน่อยนี่ล่ะจังหมัน
หลายแท้ เล็กน้อยมั่ว
อัน ตัวไหนน่ะ
เอาแบบเอาโน้โน้มาสั้นนี่ไหมนี่เร็ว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 มามามาเขาต้องประกาศปูจกเลยโอ้ยมักจกสิเหรอมั่วจังเลยเออ
พอแล้ว มักจกให้
ไปแต่ว่าจกให้เอานี่หนูเอา
มีลูกมีหลานออกมาจกมา
เอาสั้นลูกมามานั่งเห็นมานั่งเห็น
เนี่ย
เอามาพี่เอาสั้นแล้ว จะได้สั้นด้วย สั้นอันเดียว เอาสั้นไปไป
น้องอีหยังกันนี่ซื้อเพิ่นซื้อเด่น
น้องอายุ
น้องอายุโอ้ย ให้ทางช่องเอาโชคด้วยหน่อยเด้อน้องอายุ
อ่ะเอาสั้นเดี๋ยวหนู สั้นอันเดียวเอาหลายเถอะเอาอันเดียวมาเอาสั้นไปเอาขยะไป
โอเค
อันเดียวกาไม่ไม่ไม่เอามามามา
นี่ผม
ของหนูของหนูของหนูได้ตัวไหน อ้าว หนูได้ตัวใดออกมาไป อ่ะตันตันโอ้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 เขย่าเขย่าเขย่าเอาเอาเอาเขย่า
เขย่าเขย่า เดี๋ยวแก๊กอันเนาะบาดนี้
อืมอืม
ออกปากหลายบาดนี้
เอาไหมเอาไหม
ออกสามเลย
เอาไหมมันดอกมาหลายโพด
อืม ดูจับปิงปองบ่ได้เนาะ
เอาเอา
น้องไอโยชอบจับปิงปอง
จับหัวไปแต่ละเอาเอาไหมเอาไหม
ไปแล้ว
เอาเลยเอาไว้เอาไว้มาบัดนี้พอแล้วพอแล้วเก็บเก็บเก็บมามามาโอ้ยบรรยากาศดีดอกห้องมาแล้วแล้ว
จะจะล้วงอีกใช่ไหมสิล้วงอีกค่ะก็มีคนมาบ่ขาดสายเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาเบิดมื้อบ่หันเพิ่นเดือดได้ตั้งหลายแสนเพิ่นมาดูมาล้วงเอาจังซี่ล่ะ
เพิ่นได้ตัวใดมัน
เก้าศูนย์ได้สามสี่แสนเขามาแก้บ่หัน
เอ้งวดนี้เพิ่นได้บ่
ยังคันล้วงอยู่เพิ่นมาแก้บน
ไปนู้ตัวใด
ตัวไหนลูกตัวไหน
ตัวไหนลูกไหนหันมาให้ดูหน่อยแป
แปดนะคะ
ด
อ่าแปด
ค่ะ
ฮะแปดจริงด้วย
เออเอาไปไว้เอาใช่ไว้
อืม
ไหนเอามาอีกสักตัวมาแปดอะไร
มันดูทำหน้าน้องทำหน้า น้องทำหน้าแบบสงสัยอ่ะแบบ
ตาเฮ็ดตา
ไหนมาดูสิ
จะตัวไหนนะวะเต
เออได้แล้วตัวไหน
ตัวไหนน่ะ สี่
พอแล้วพอละ
เอาเอาอีกตัวหนึ่งให้มันได้สามตัวแปดสี่แล้วเอาให้มันได้สาม
สิบโตเหรอ อันเพิ่นว่า จกมั่วอยู่นี่ล่ะก็เราบ่ได้เฮ็ดหยังมันดีดอก
ตัวไหนลูก
ยังอีกไหนดูสิเอาไว้บ่หนู
แปดสี่ห้า
ตัวไหนน่ะแปดสี่ห้าเอารอบแรกเราก็จับได้สี่ห้าสามตัว
หาเนาะค่ะ
เออ
ได้แปดสี่ห้า
ไปไปหนูไปไปมามาบัดนี้มา
ค่ะ
บอก
ตีของพอดีเลยบาทนี้
ตีของพอดี
ไปไปไปนี่นี่นี่มามาแล้ว
พอแล้ว
ล้วงให้ได้แปดสี่ห้านะคะ เสียงกลองดังบงหมดสิบ่แม่นสติพี่น้อง
อืม
อืม
น้องมายู
น้องมา
เสียน้องไอ
น้องมาอยู่
ไอ้พวกมันโจกมั่วซื่อๆนี่ล่ะ
ยูนะคะ ล้วงไหได้
มาหนูไปเห็นมามา
หลวงให้สารปูโคตรพี่น้องค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน
ไปไปล่ะ หนูหนูหนูบ๊ายบายก็ลูกบ๊ายบายยายก็แล้ว
บ๊ายบายก่อนเร็ว
อายุต้นละต้นใกล้ขึ้นมาเลย
จะเอาไก่แล้วทีนี้
ว้ายกัดใกล้กัด
อืมค่ะ เด็กมีเซนส์จับได้นะคะสองห้าสี่ห้าแปดสี่ห้าเนาะค่ะวันนี้ก็อยู่กับปู่โคตรวัดสระมณีเนาะค่ะผู้ใดมาขอโชคขอพรก็จะสำเร็จเป็นประจำงวดวันที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งธันวาเนาะงวดวันที่หนึ่งธันวาค่ะจะให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แอดก็มาติดตามก็ติดศาลปู่โคตรนะคะแอดมาขอก็ได้คือกันงวดที่แล้ว เอฟ ซี ก็มาขอก็ได้ได้หลายแสนมาแก้บนมาหันก็ได้เอาสอบจังตามเด้อค่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะแปดสี่ห้าเนาะค่ะเนาะสำหรับน้องมาอยู่เนาะค่ะมากับมากับคุณตาคุณยายเนาะค่ะมื้อนี้มาขอโชคขอพรกันเนาะ นี่น้องยังบ่ทันอยากเมื่ออยู่พี่น้อง ชอบช้างเหรอลูก มักช้าง
ไปเลย
มามาดูบ่ค่ะคุณตา หรือว่าเพิ่งเคยมา
มาดูอยู่
มาดูอยู่มาขอได้ประจำเนาะ
เพื่อขอแล้วเพื่อจะเขาโลกก็เขา
อืมคุณตาจะล้วงบ้างนะคะ
เนื้อที่ตัวเองเราขอเกิดว่าสามตัวตรงๆเลยเนี่ยเป็นที่หนึ่ง
โอ้ยให้ทางส่องขอนำแน่เด้อบาทนี้พ่อ
ขอขอชอบกัน
ตัวใดน่ะตัวใดน่ะ คุณตาขอเองเลยบาทนี้
เจ็ด
เจ็ดสิพ่อเจ็ดตีบางหนึ่งพ่อ
เจ็ดเจ็ดอืม
เจ็ด
เจ็ดนะครับตัวแรก
ในโลกว่าตัวไหนเจ็ดแล้วใช่ไหมตัวเลข
อ้าวนี่เจ็ดตี
เจ็ดอีกแล้ว
เอ้า
เจ็ดเดียวเบิ้ล
เนาะค่ะ
งวดนี้สัญจรเนี่ยพ่อ
งวดนี้สัญจรมาเจ็ด
สิมาเบิ่น
เออ
เจ็ดสองตัวแล้วนะคะ
เจ็ดเจ็ด
รอบนี้คุณตาจับ
เจ็ดเจ็ดสาม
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 ขอเพิ่นเห็นเขา ตรงตรงสี่ห้าสามเลย
เอา
โอ้
เขาสามตัวตรง
ตรงตรงๆเลยพ่อ
โอ
ตรง
สาม้ตัวตรงสี่ห้าสามคุณพ่อได้มาแล้วเนาะค่ะ
พ่อ พ่อไม่ขอสองตัวให้หน่อยครับพ่อ
เอาสองตัว
ค่ะสองตัวล่างให้น้ำแน่พ่อ
สองตัวล่างสองตัวเอ้ยสองตัวล่าง
สองตัวล่างนะครับพ่อ
ค่ะบัตรห้ามัน
ระบาด
อ่า
เจ็ดเจ็ดสามแล้วอ่ะ
เจ็ดเจ็ดสาม
คุณตาได้เจ็ด
สี่
สี่
สี
สี่นะคะ
่ โอ้ถ้าสี่ห้าก็ตรงกับน้องเลยนะ
สี่สอง
สี่
สี่
สี่สองนะครับ
สองป๊
สองค่ะ
ผม
าบ
เลขล่างนะคะล่างสอง
เอ่อ
อืม
ตัวสี่สอง
ครับครับ
เจ็ดเจ็ด
นะคะ
อันหลัง
สามกับสี่
ค่ะ
ตกตกไปเร็ว
สอง
มาจากชัย
เร็ว
ผ่านไปผ่านมา
วาน
ไปขี่รถ
เพิ่นรวยดวงให้
นะคะ
ไปเร็วไว้เอาไว้เอาไว้ปูไป
ขอปูโคดได้เนาะค่ะ
ครับบอกมา
อ้าว
เออปู
ขอปู่
ค่ะ
ไปปูปู
โคตรนะครับเอฟ ซี
ค่ะนี่ข้ามบูชา
ไปเร็วไปไว้ไป
สาม
ปูเนาะค่ะเนาะ
กับสี่สองนะครับผมที่ศาลปู่โคตรนะครับเนาะ
มันว่าไปเลยว่าบัด ไป
เขียนให้เลย
ไปไปไป
ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ
น้องน้องอายุได้เนาะ
ครับ ครับผม
บ่อยากเมื่อเลยบอกคุณตาแบบนี้
อ่า
โอ้ยบ่อยากมือ
บ่อยากเมื่อเลย
เจ็ดเจ็ด
โอ้เนี่ยมันจะมือ
สามกับสี่สองนะครับ
ไปดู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 
เพิ่นมาประจำเนาะเพิ่นมาจากชัยวานนะคะ มื้อนี้ก็ได้ของน้องไอยูนะคะสองห้าสี่ห้า
ดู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  อายุจะไปขี่รถจะมานี่
แปดสี่ห้าคุณตาจับแม่นตลอดนะคะ ส่วนมากก็เข้าเนาะค่ะ เจ็ดเจ็ดสามสี่สองนะคะ มีหลานหน่อยกับคุณตาจับน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ค่ะค่ะบ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องน้ำเด้อค่ะ มาบ่ขาดสายมาเบิดเมื่อแต่ละท่านมากก็ได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาผู้อยู่ทั้งบ้าน เพื่อได้โชคได้หมานนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่จะเป็นคำบ่ายคำอธิษฐาน